สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน หนึ่งเจ็ดเก้า Racing Shop นะครับผม วันนี้นะครับจะมารีวิวเกจวัดตัวใหม่แล้วครับ ที่ร้อนแรงที่สุดนะครับผม อ่า ระบบ Pure Obd.2 นะครับ เป็น Defi สองสี่แปด St นะครับ ตัวนี้เหมือนแท้สุดนะครับ อ่า ไม่ต้องตัดต่อสายไฟทุกกรณีนะครับ เสียบช่อง Obd Obd สอง นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟทุกกรณีนะครับผม อ่า อันนี้ก็ช่อง Obd.2 เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวมันมาดูกันเลย อ่ะ สตาร์ทเครื่องนะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องแล้ว เนี่ยครับ ขึ้นทุกค่านะครับผม รอเลยครับ เหมือนแท้สุดนะครับ สองสี่แปด St นะครับผม รุ่นเก่าจะต้องตัดต่อสายไฟนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องตัดต่อนะครับ สำหรับรถที่มีปลั๊ก Obd.2 นะครับ เสียบช่อง Obd.2 อ่านค่าได้เลยนะครับผม อ่า คมชัดนะครับ เนียนกริบ อ่ะ เราเบิ้ลเครื่องดูรอบมันยังไง เนี่ยครับ อ่า ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นรีโมทนะครับ รีโมทก็ทั่วไปนะครับ สองสี่แปด St นะครับผม ก็จะเซตค่านะครับ เนี่ยครับ ค่า warning ตั้งเตือนนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ปรับไฟความสว่างของไฟนะครับ เนี่ยครับ ปรับสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับผม เหมือน สองสี่แปด ทั่วไปนะครับ ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่านะครับผม เนี่ยครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผม ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็สนใจยังไงโทรมาได้เลยนะครับผม ศูนย์แปดหกเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์แปดแปดเก้าเจ็ดหกหนึ่งแปดเก้าสอง นะครับ บอยครับ อีกนิดนึงนะครับ รถที่ไม่มีระบบ Obd.2 นะครับ ก็ใส่ได้นะครับ แต่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับผม ไวริ่งสายนะครับ เหมือน เหมือนเก่าๆนะครับผม แต่ถ้ารถที่มีปลั๊ก Obd.2 ก็คือเสียบช่อง Obd.2 ใช้งานได้เลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ